สวัสดีค่ะ Ohayo คลิปนี้นะคะ เราจะไปหาซื้อปฏิทินและก็ไดอารี่ของปีหน้ากันนะคะ 2026 ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ นี้เราไปกินบุฟเฟ่พิซซ่ากันค่ะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่มากินเป็นบุฟเฟ่อะค่ะ เพิ่งรู้เหมือนกันว่าที่ญี่ปุ่นก็มีแบบบุฟเฟ่พิซซ่าเหมือนกันค่ะ แต่แป้งจะบางแล้วก็หน้าก็จะบางตามแป้งนะคะ และนี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะมันก็จะเป็นปลายเดือน 9 ใกล้ๆต้นเดือน 10 แล้วค่ะ ซึ่งทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีพวกปฏิทินหรือว่าไดอารี่ของปีหน้ามาวางจำหน่ายแล้วนะคะ การที่เราจะได้ไดอารี่สวยๆ ปฏิทินครบอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ควรจะไปเลือกประมาณช่วงเดือน 10 ค่ะกำลังดีนะคะ เพราะว่าถ้าเลยไปกว่านี้แล้วนะคะ มันก็จะเหลือน้อยแล้ว แล้วก็จะมีแบบให้เลือกน้อยลงค่ะ แต่คลิปนี้เราไปตั้งแต่ปลายเดือน 9 กันเลยค่ะ ของมีครบแน่นอนค่ะ ก็จะมีหลายแบบนะคะ หลายสไตล์แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้ถูกใจเราเลยค่ะ หรือจะเป็นแบบปฏิทินแบบมี pop-up ขึ้นมาเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็น่ารักเช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้ก็น่ารักนะคะ อารมณ์เป็นม้าหมุนนะคะ แล้วก็เปิดไปก็ยังมีน้องแมวน้ำที่มีลักษณะนูนขึ้นมาด้วยนะคะ น่ารักมากค่ะ หรือใครจะเป็นสายกลุ่มซาริโอสนุปปี้นะคะ ก็มีครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบปฏิทินตั้งโต๊ะปฏิทินแบบแขวนนะคะ มีครบครันค่ะ แล้วก็มีหลายแบบมากเลยนะคะสำหรับปีหน้าค่ะ ที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีแบบนี้นะคะ ทุกปีค่ะ เราก็สามารถมาหาซื้อช่วงนี้ได้นะคะ ร้านที่เราดูตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านล็อบค่ะ สาขาที่โอมิยะสเตชันค่ะ ของซาริโอนะคะ เราจะชอบอยู่ตัวหนึ่งคือน้องนกฮูกนะ ซึ่งน้องนกฮูกอ่ะเขาเหมือนอารมณ์แบบหมดลิขสิทธิ์ไปแล้ว แล้วก็ไม่มีน่าเสียดายมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นของโซนสนุปปี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแขวนค่ะ มีให้เลือกหลายขนาดมากเลยนะคะ หรือจะเป็นมูบินนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับของมูบินก็สามารถดูได้ค่ะ และนี่ก็เป็นกระเป๋าใส่ตุ๊กตานะคะ น่ารักจัง และยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ปฏิทินนี่ค่ะ หลากหลายมากเลยค่ะ หรือใครจะเป็นกลุ่มหวานแหววนะคะ ชอบสีหวานหวาน ชอบแนวดอกไม้ นี่ค่ะ ต้องถูกใจแน่นอนเลยค่ะ หรือจะเป็นกลุ่มนิยายนะคะ อย่างเช่นเจ้าชายน้อย กลุ่มตัวการ์ตูน น่ารักน่ารัก หรือว่า Coco นะคะ อันนี้ตอนนี้ชอบ Coco มาก เดี๋ยวต้องไปหาซื้อคอลเลกชัน Coco ค่ะ จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ เป็นนก เป็นแมว เป็นสุนัข เป็นไก่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องปฏิทินของมูบินนะคะ ซึ่งพยายามแกะแล้วแกะไม่เป็นค่ะ และนี่ก็เป็นคอลเลกชันของปฏิทินที่เราต้องการเหมือนทุกๆปีนะคะ ก็คือปฏิทินที่เขาจะมีช่องสำหรับการแบ่งนะคะ เพื่อให้เราจด schedule หรือว่าตารางงานของเรา ตารางการนัดหมายของแต่ละคนค่ะ และนี่ก็จะเป็นโซนแบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ นี่เป็นวิวแบบญี่ปุ่น หรือว่าใครอารมณ์แบบฉันต้องการทราบข้างขึ้นข้างแรม ดวงจันทร์เต็มดวงเป็นเสี้ยว อะไรอย่างงี้ก็มีค่ะ หรือจะเป็นรูปน้องแมว น้องหมา น่ารักทุกอย่างเลยค่ะ แล้วนี่ก็เป็นดินสอกดออกใหม่นะคะ ก็คือ Make in Japan ราคาด้ามละประมาณ 5,000 เยน และนี่ก็คือสินค้าค่ะ เขาจะไม่เอาสินค้าตัวจริงมาตั้งนะ เขาก็เอาแผ่นเนี้ยมาตั้งเพื่อให้เราหยิบไปที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ มันก็เป็นการป้องกันสินค้าหายอีกวิธีหนึ่งนะคะ มาโซนนี้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นปากกาที่เราสามารถดีไซน์แท่งสีแล้วก็ขนาดของปากกาได้เองค่ะ คิดว่าปากกาน่าจะเป็นปากกาหมึกแห้งนะคะ ไม่ได้ลองแต่ดูแล้วก็น่าจะเป็นแนวปากกาหมึกแห้งค่ะ ใครที่ชอบดีไซน์เองก็ถูกใจสิ่งนี้ค่ะ วันนี้คืออีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาดูที่ร้านแฮนด์ก่อนค่ะ อันนี้จะเป็นโซนไดอารี่ของปีหน้าหมดเลยนะคะ 2026 ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เขาก็จะมีหลายแบบนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะ จะแบ่งเป็นรายสัปดาห์ รายวัน รายเดือน แล้วที่ญี่ปุ่นค่ะ เขาก็จะมีตัวอย่างการเขียนให้เราดูด้วยนะคะ และทุกแบบเนี่ย เขาก็จะมีแบบตัวอย่างแกะเป็นตัวอย่างให้เราสามารถเปิดดูได้หมดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนสติกเกอร์ตกแต่งหรือว่าเป็นโซนที่เป็นไม้บรรทัดที่ช่วยทำให้เราวาดเส้นวาดลายที่น่ารักขึ้นค่ะ เราก็สามารถซื้อติดไว้กับไดอารี่ของเรานะคะ เพื่อสามารถตกแต่งลายต่างๆได้ค่ะ อันนี้จะเป็นแนวแบบปฏิทินที่เป็นสติกเกอร์ด้านหลังนะคะ สามารถไปติดกับไดอารี่เปล่าของเราได้ เพื่อเป็นปฏิทินในการดูแต่ละเดือนทั้งปีได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นสติกเกอร์ตกแต่งค่ะ อันนี้คือปฏิทินน้อง Coco นะคะ 365 วันค่ะ 1 แผ่นนะคะ เขาก็จะมี 1 วันค่ะ ด้วยความที่เขาแบบขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ลายน่ารักน่ารักค่ะ เนี่ยค่ะ 1 วันก็จะเป็น 1 ตัวการ์ตูนเลยนะคะ น่ารักมาก เราก็นำมาติดกับด้านหลังแล้วก็สามารถตั้งได้ค่ะ อันนี้คือแทรกนิดนึงนะคะ การทิ้งขยะค่ะ อันนี้เป็นนาฬิกาจับเวลาสำหรับการ cooking ทำอาหารนะคะ แล้วเราต้องการทิ้งค่ะ ตัวนาฬิกานะคะจะเป็นพลาสติก เราก็ต้องทิ้งที่พลาสติกค่ะ แต่ก่อนทิ้งนะคะ เราต้องเอาถ่านนาฬิกานะคะ ออกมาทิ้งแยกต่างหาก และอันนี้จะเป็นตัวน็อตนะคะ ซึ่งเป็นโลหะก็ต้องแยกทิ้งอีกต่างหากเหมือนกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดถุงที่เราไปช้อปปิ้งมาค่ะ ถุงแรกนะคะ อันนี้ซื้อมาจากร้านแฮนนะคะ อันนี้จะเป็นปากกาอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นปากกาเจลค่ะ 0.5 นะคะ เป็นของเพนเทลสีเขียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะ 0.4 กับ 0.7 ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ปฏิทินนะคะ สรุปเราก็ซื้อแบบนี้มาค่ะ ด้วยความที่เขาลายเรียบๆนะคะ แต่ก็มีอะไรที่เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆอยู่ในตัวปฏิทินนะคะ ก็เลยน่ารักดีค่ะ แล้วเขาก็จะแถมตัวใส่พวกซองสอดที่สำหรับติดตรงปกไดอารี่เราได้นะคะ น่ารักดีค่ะ อันนี้จะเป็นรูปแบบต่างๆของแต่ละเดือนค่ะ แล้วปีหน้านะคะ 2026 เราก็ซื้อไดอารี่แบบนี้มาค่ะ มีแถมสติกเกอร์ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือด้านในของตัวไดอารี่นะคะ ซึ่งไดอารี่ส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะเริ่มเดือน 10 ของปีนี้นะคะ แล้วก็ไปถึงเดือน 12 ของปีหน้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของเดือนทั้งเดือนเลยนะคะ ซึ่งมุมด้านล่างขวาค่ะ เขาก็จะมีวันที่เดือนที่แล้วกับวันที่ของเดือนหน้าให้เราดูด้วยนะคะ ซึ่งมันก็จะมี mark วันหยุดให้เราเห็นด้วย ที่เลือกไดอารี่อันนี้มานะคะ เพราะว่า 1 หน้ากระดาษนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็น 4 วันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นไดอารี่ที่จดอะไรบางอย่างนิดหน่อยนะคะ เราก็เลยโอเคกับการที่ 1 หน้าแบ่งเป็น 4 วันค่ะ นี่คือการ์ดค่ะ นี่ก็เป็นการ์ดขนาดเล็กเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ค่ะ อันนี้เป็นแบบที่คั่นหนังสือแบบแม่เหล็กนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบที่คั่นหนังสือเหมือนกัน อันนี้เป็นโน้ตแบบพลาสติกใสค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคอลเลกชันน้อง Coco แบบจุกๆเลยนะคะ เริ่มด้วยที่ปฏิทินค่ะ อันนี้ก็เป็นปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะ ด้วยสีสันของน้องเขา แล้วก็รวมกับเพื่อนๆเดอะแกงเขาเนี่ย รวมแล้วก็น่ารักเป็นปฏิทินที่น่ารักค่ะ อันนี้จะเป็นปฏิทินแบบสติกเกอร์อีกแบบหนึ่งนะคะ แต่เป็นคอลเลกชันของน้อง Coco ปีที่แล้วเราก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะคะ เขาจะมี 3 ขนาดนะคะ เล็กกลางใหญ่ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตค่ะ อันนี้ก็กระดาษโน้ตเหมือนกัน ด้านในจะมีอยู่ 3 ลายนะคะ ต่อ 1 แบบ ตัว Coco นะคะจะเป็นดีไซน์สำหรับเครื่องเขียนค่ะ หลากหลาย อันนี้ก็จะเป็นปฏิทินขนาดเล็กที่เราแกะให้ดูตอนแรกแล้วนะคะ ด้านในกล่องก็ยังมีภาพน้องน่ารักอยู่เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเทปเนื้อวาชินะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์โน้ต อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์แบบเนื้อวาชิ อันนี้จะสามารถแยกเป็นตัวตัวน้องได้เลยนะคะ มี 8 แบบแล้วก็มี 108 ชิ้นค่ะ กระดาษโน้ตแบบมีกาวค่ะ ทั้งหมดนี้ซื้อที่ร้านพาซ่าค่ะ อันนี้เป็นคลิปนะคะ เป็นปากกาคลิกอาร์ตเป็นลายน้อง Coco ค่ะ สองเล่มนี้เป็นสมุดค่ะ ใครที่ชอบแนวสีสันสดใสนะคะ ก็สามารถเลือกน้องเป็นอีกหนึ่ง choice ได้ค่ะ เพราะน้องจะเป็นแบบสีสันสดใส อันนี้จะเป็นแนวสติกเกอร์พลาสติก สติกเกอร์ใสค่ะ ก็จะเป็น stick memo นะคะ อารมณ์ต่างๆค่ะ ค่อนข้างหยิบเพลินเลยนะคะ พอดีสาขาที่โอมิยะที่นี่นะคะ ไปครั้งแรกค่ะ แต่ของเนี่ยค่อนข้างครบนะคะ และอารมณ์ก็แบบหยิบเพลินเกินห้ามใจมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นกระดาษโน้ตที่มีกาวค่ะ ปิดท้ายคลิปนะคะ ด้วยการผัดมาม่าแล้วก็ใส่แซลมอนค่ะ อร่อยค่ะ และคลิปนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ